ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปดูหนึ่งในรถ SUV ขนาดกะทัดรัดที่กำลังเป็นกระแสมาแรงที่สุดอย่าง Hyundai Venue 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่อัดแน่นด้วยดีไซน์ล้ำยุค ฟีเจอร์อัปเกรดและความคุ้มค่าที่มากกว่าเดิมแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่ารุ่นใหม่นี้มีความโดดเด่นกว่าเดิมด้วยเส้นสายที่คมชัด สัดส่วนที่ดูแข็งแรงและกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าและไฟ DRL แบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูล้ำสมัยช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถได้อย่างชัดเจน ทำให้ Venue 2026 กลายเป็นรถเล็กที่มีบุคลิกใหญ่เกินตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Venue 2026 จะทำให้คุณประหลาดใจกับการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด วัสดุภายในที่ดูพรีเมียมขึ้นหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ขึ้นและระบบอินโฟเทนเมนต์ที่อัปเกรดให้รองรับการใช้งานได้ลื่นไหลกว่าเดิม ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ที่ช่วยให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และแม้ว่าตัวรถจะมีขนาดกระทัดรัด แต่การจัดสรรพื้นที่ภายในทำให้รู้สึกกว้างนั่งสบาย ไม่อึดอัดเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกลก็ได้ ด้านขุมพลังฮุนไดเตรียมปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ตอบสนองดีขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ลื่นไหลกว่า Venue รุ่นก่อนการปรับเซตช่วงล่างใหม่ช่วยให้รถเกาะถนนดีขึ้นและมั่นคงขึ้นแม้ในเส้นทางขรุขระหรือโค้งแคบ ทำให้ Venue 2026 ขับสนุกขึ้นเหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและทางไกล ส่วนใครที่เน้นความประหยัดรุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาจุดแข็งเรื่องค่าใช้จ่ายการดูแลรักษาที่ไม่สูงเกินไปอีกด้วย ด้านความปลอดภัยฮุนไดเติมเต็มด้วยเทคโนโลยี SmartSense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อีกหลายรายการที่ช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้นในการเดินทางทุกเส้นทาง ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ทำให้ Venue 2026 เป็นรถที่ทั้งปลอดภัยใช้งานง่ายและเป็นมิตรกับทุกไลฟ์สไตล์ Hyundai Venue 2026 คือรถ SUV ขนาดเล็กที่พัฒนาไปอีกขั้นทั้งสวยขึ้นทันสมัยขึ้นและคุ้มค่ามากขึ้นเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ครบเครื่อง ใช้งานง่ายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะใช้เป็นรถประจำวันหรือรถสำหรับครอบครัวรุ่นเล็ก ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม รุ่นนี้กำลังจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับกลุ่ม SUV ขนาดกระทัดรัดและแน่นอนว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนจับตามองอย่างแน่นอนในปี 2026 นี้